สวัสดีครับ สวัสดีเป็นตอนเช้าครับ วันนี้จะไปตกปลาครับ ตกปลาก็สมเหยื่อแล้วนะ ขนมปัง สด นี่8 แก้วตามนี้ครับ ขนมปังรวม สูตร2 อย่างพอ2 อย่าง3 อย่างตอนนี้ก็ลำอ่อนครับไม่ได้คั่วเลย เอาแบบเพียวๆเลยลำอ่อนแล้วก็ขนมปัง กับนมแมวนะครับรวมกันครับ ตกธรรมดาหาอยู่หากินแบบ มันบ้านครับ นมแมวเหลือนิดนึงเนาะ ใส่เยอะก็ติดใส่น้อยก็ติดเหมือนกัน เหยื่อเลยครับ ว่าจะไปตกแต่เช้าวันนี้วันอาทิตย์เนาะ นี่ครับ ผสมให้เข้ากันครับ ว่าจะเอาน้ำโคลงก็ไม่ได้เอาน้ำโคลงมาเอาน้ำประปาเนี่ยครับ ใส่พอประมาณครับใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเหลว บีบนวดไปเลยครับ นวดตามหยดน้ำตาม มันให้มันเหนียวครับอย่าให้มันเละเกินไป นี่เหนียวขนาดนี้ เราจะปั้นได้ หยาบหยาบเกินไปมันจะเวลาโยนไปมันจะแตก เพราะว่าปลามันอันนี้ครับปลามันกัดด้วย โยนลงไป นี่เหนียวเหนียวเนี่ยเหนียวมากๆเลยครับ ทำให้เหนียวแบบสุดๆเลย แบบว่าโยนไปก็ไม่แตก เวลาลงน้ำปลามันจะกัดแบบปากมันคมมากครับฟันของปลามันจะคม ขนาดโฟมยังขาดได้ ปลา ฟันมันคมปลา ฟันมันเยอะนี่ ปั้นให้เหนียวๆอย่างนี้ครับไปตามครับเดี๋ยวจะเอาไปดักเลยครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไปครับ ทำคลิปยาวไม่ได้ครับตัดต่อยากครับ ตามครับโทรศัพท์เครื่องเก่า สวัสดีตอนเช้าๆครับ FC ทุกคนครับ ปั้นเหยื่อแล้วครับ มาถึงร้านแล้วครับนี่ก็กี่โมงแล้วเนี่ย 7:37 นาทีครับ 7 โมงเช้า ปั้นเหยื่อแล้วครับ โอ้โห เอามา3 หลัง คันเบ็ด2 หลังแล้วก็ วันนี้ครับ โยนแบบขวด นี่โยนไม่ไกลโอ้ไม่ไกลครับโยนแค่ตรงนี้ครับฝั่งนี้แหละครับ ไม่ต้องไกลเนาะ <laughs> ตามอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ติดตามครับ ตัวแรกแห้งหมานครับ FC ทุกคนเนี่ยตัวแรกแห้งหมาน มันหมานครับ <laughs> มาแต่เช้าเลย ปลากระเพียน อะไรมาเนี่ย ปลามาด้วย มาแล้วตัวที่สองครับ <laughs> มา ตรงนั้นดึงแต่มันฟาว ผิดพลาด <laughs> ไปตัวที่สองมาแล้วครับตามครับ ตัวที่สามปลากระแยง <laughs> ดิ้นแรง เวลาหมุนมาก็หนักๆด้วยนี่มันติดหญ้าอย่างเงี้ยเหรอครับ ลอยมาตามน้ำ ปลากระแยงตัวที่สามตามครับ
สะพานอ่ะ
โอ้วายุมาหมาเลยเว้ย โอ้วายุมา ปลากระแยง
ลงไป
ตัวที่สี่ครับ ไป เดี๋ยวขออนุญาตตกปลาครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไปครับเนี่ยตัวที่สี่แล้วครับ หลานวายุก็มาแล้วครับ ไหนแซ่บๆสวัสดีครับ สวัสดีครับด้วย ติดตามคลิปต่อไปครับเดี๋ยวจะขออนุญาตตกปลาครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวตัดคลิปยากครับ
ทำไรอ่ะ
ครับ สายแล้วครับ 10 โมงแล้วครับ ขออนุญาตไปกินข้าวครับ เดี๋ยวสรุปผลเลยครับ ว่าจะได้เยอะได้น้อยขนาดไหนนับดูสิ <coughs> หิวข้าวแล้วหิวข้าวเช้าแล้วครับเนี่ย ไหนได้กี่ตัว โอ้ ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวครับ1นี่ ตัวแรกเนี่ยตัวแรกปลาตะเพียนครับตัวแรกปลาตะเพียน ถือว่าหมานอยู่ครับ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7ตัว8ตัว8ตัวครับปลาขยงด้วยครับ เนาะขออนุญาตปิดคลิปครับติดตามคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะทำคลิปเป็นคลิปตกปลา EP ครับ ติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตไปกินข้าวครับ10 โมงแล้วเนี่ยกว่าจะได้ กินข้าวเช้าก็เนี่ยมาหากับข้าวกันครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวให้น้องเขาตกปลารอ คลิปต่อไปครับติดตามครับ